I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคานะครับเวฟ125 ตัวล้อแม็กปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะสีเทาน้ำเงินนะฮะตัวนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับ สีนี้สวยมากนะครับ เป็นสีใหม่นะครับ แล้วก็บอดี้ใหม่นะครับของเวฟ125 นะครับนี่ครับ ก็จะมีใหม่หลายอย่างนะครับ หรือว่าใหม่ทั้งคันนะฮะ ระบบใหม่ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะตัวท็อปนะฮะ แล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำนะฮะ สีน้ำเงินโทนสีเทานะฮะตัวนี้เบาะใหม่นะครับสีใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ใหม่ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้าย ไฟท้ายแบบ Full LED นะครับสำหรับเวฟ125 ตัวใหม่ล่าสุด ตัวล้อแม็กนะฮะสวิงอาร์มก็ใหม่นะฮะโช้คก็ใหม่นะครับ แล้วก็เครื่องนะฮะเครื่องก็ใหม่เหมือนกันนะฮะนี่ครับ เครื่องเล็กกว่าเก่านะครับ แล้วก็ขนาดลูกสูบนี่ 50 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะ บอดี้ของเขา ตัวนี้เป็นตัวดิจิตอล ตัวนี้ราคาล่าสุดนะฮะอยู่ที่ 59,900 บาทนะฮะ สำหรับเวฟ125 ตัวท็อปปี 2022 สีเทาน้ำเงินตัวนี้นะ นี่ฮะทรงใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ถังใหม่นะครับถังนี่จุน้ำมันได้ 5.4 ลิตรนะฮะ กล่องยูบอกนะฮะนี่ฮะ ใหญ่กว่าเก่านะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนี่ 71.4 นะฮะ ใหม่หลายชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะก็จะเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วก็สีแล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำนะถ้าตัวเก่าไม่มีนะฮะตัวนี้รูปทรงเหมือนจะใหญ่กว่าตัวเก่านะครับแต่ว่าเครื่อง นะเล็กกว่าตัวเก่านะฮะ เครื่องตัวใหม่นะครับตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไฟหน้าก็แบบ Full LED นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะดูจะใหญ่กว่าตัวเก่านิดหนึ่งนะตัวเก่าจะเพรียวกว่านี้นะ สวยงามเลย ตอนนี้ราคาล่าสุดนะฮะราคาตัวรถ 59,900 บาทนะฮะ แล้วก็มีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทนะฮะตัวนี้พร้อมโอนก็อยู่ที่ 60,900 พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับเวฟ125 ตัวท็อปปี 2023 ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะรถเพิ่งมา นี่สวยงามเลยนะครับ แบตเตอรี่ก็จะย้ายนะครับ จากตรงนี้มาอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะเครื่องจะเล็กกว่าตัวเก่านะครับ ท่อนะครับก็จะเป็น น็อตตัวเดียวนะฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนน็อต2ตัวนะฮะ ข้างหลังในโช้คนี่เมื่อก่อนเป็นชุบโครเมียมนะแต่ตอนนี้จะเป็นสีเทานะสวิงอาร์มก็คล้ายๆกับตัว110นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ นี่สวยนะครับสำหรับเวฟ125ตัว ล้อแม็กปี 2023 นะฮะราคาเรา รวมจดทะเบียน 69,900 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ